สวัสดีครับ ร้านเหล็กถูกโนนรังครับ แล้วก็เหล็กถูกโนนรังสาขาสองอยู่บ้านกีตุนนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศนะครับ วันนี้ลงของไหมครับพี่น้องครับ ลงของไหม เดี๋ยวผมสิไล่เป็นลำดับนะครับ ตัวที่กำลังลงอยู่นี่หรือว่าเป็นหนาสามนะครับ หนาสาม หุ้นเลี้ยวเครื่องครับ ตัวนี้ราคาเบากระเป๋าสบายกระเป๋าครับ ราคา สามร้อยสิบบาท เหล็กหนึ่งมิลครับหนึ่งมิลสามร้อยสิบบาท สวยๆครับ ราคาสบายกระเป๋าช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีของ สินค้าเข้าไปครับ ซีไลครับซีไลตีป่าตัวนี้นะครับ เป็นเกรด A นะครับ เกรด A แต่ว่าของ เขามีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเกรด A เนี่ยคือเลือกได้นะครับ ตัวนี้เกรด A สภาพเกรด A ตัวนี้เซ็นละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ พร้อมกับซีไลเป็นแปรสำเร็จนะครับ ตัวนี้เซ็นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกับเกรด A สวยๆนะครับ เซ็นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มาพร้อมกับ สี่คูณสองครับ ราคาเบาๆสี่คูณสองคือ ราคาอยู่ ห้าร้อยสิบ บาทครับเมื่อนี้เขาสินค้าเขามาอยู่เพียงแค่นี้ครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับผู้ใดมาก่อนได้ก่อนนะครับ มามาที่หลังได้ที่หลังครับผม ร้านเหล็กถูกโนนรัง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สอง ห้า ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ